ไม่มีวันใดที่
มาดูท่อนโซโล่กันครับเพลงนี้อยู่ใน key E minor ตัวแรกครับสไลด์สาย2ช่องที่12มา15สาย1ช่องที่12แล้วก็สาย2ช่องที่15นิ้วกลางขึ้นมาสาย3ช่องที่14สั่นสายนิดนึง ลงไปที่เดิม ช่องที่15สาย2กับสาย1ช่องที่12สาย2ที่15ถอยหลังมาช่องที่12จากนั้น เดินหน้าสไลด์มาช่องที่19สาย1ช่องที่15 19สาย2สาย1ช่องที่15ถอยหลังมาช่องที่15สาย2นะ สาย1ช่องที่12สาย2ที่15แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่14แล้วลงไปสาย2ที่15สาย1ที่12สาย2ที่15ถอยหลังมาช่องที่12แล้วเดินหน้ามาช่องที่19สาย1ช่องที่15สาย2ที่19สาย1ช่องที่15ถอยหลังมาช่องที่15สาย2สาย1ช่องที่12 15สาย2สาย3ช่องที่14ลงไปสาย2ที่15ครั้งหนึ่ง สาย1ที่12สาย2ที่15ถอยหลังมาช่องที่12ตอนนี้มาดูเหมือนเดิมช่องที่19เดินหน้ามาที่19สาย1ช่องที่15สาย2ที่19เหมือนเดิม มาสาย1ช่องที่15เหมือนเดิม ตอนนี้ นิ้วชี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่ นิ้วนางลงมาสาย1ช่องที่19จะเป็นจะดีดและ pull off มาช่องที่15 pull off แล้วนิ้วนางขึ้นมาสาย2ที่19เหมือนเดิม ตรงนี้จะเล่น4ชุด หาข้อท่าลงมาเลยนะ พอครบ4ชุดถึงค่อยติ้ว2 3 4ก็ถึงมารัวรัวฮะถึงมาโล่รัว15 4 12แล้วมาใส่2ที่15ทิ้งแล้วก็มาดันใส่2ที่15ลากเสียงยาว จะมายากตรงนี้ สี่ชุด ครับยากช่วงนี้ ไปฝึกดูครับ
ที่จะกลัว
สำหรับท่อนโซโล่กลางนะครับ จะเล่น delay ผมไม่ได้ปรับ delay ไว้ก็เดี๋ยว เพื่อนๆก็ลองปรับ delay กันดู ปรับค่า delay time ค่อนข้างจะเยอะ จะมีเสียงตามเยอะนะครับ ตัวหลักๆก็จะเป็นสาย3ที่12ประมาณนี้เราเล่นเน้นสี่ตัวโน้ต แล้วก็ถอยไป11 ก็14จากนั้นก็ถอยมาช่อง12 2ครั้ง11 2ครั้ง จากนั้นก็เป็นรัวสาย2ที่12 5 17 9 20และถอยไปช่องที่19โอเคนะครับ
คิดที่จะกลัว
เรามาดูท่อนโซโล่ตอนจบนะครับโซโล่ตอนจบจะเหมือนตอน intro เลย มันจะมาผิดปกติตรงช่วงนี้ เห็นไหมฮะตรงนี้ มันจะตัดนะมันจะตัดตรงนั้นเราคงจะได้กันอยู่ มันจะมาผิดปกติตรงนี้ชุดแรกมันจะเป็น พอชุดตอนจบมันจะเป็น สาย2ช่องที่19กับสาย1ช่องที่15ไหมล่ะ จะเป็นสาย2หรือสาย2ไว้ช่อง19สาย1ที่15สาย2ที่19ลงมาสาย1ช่องที่15จากนั้นปุ๊บนิ้วนางจะมาลงสาย1ช่องที่17 15สาย2ที่17 15สไลด์ถอยหลังมาช่องที่12จากนั้นจะเป็นลูกไล่ pentatonic scale ครับนิ้วนางก็จะลงไปสาย1ช่องที่15 12สาย2ที่15 12สาย3จะเป็นสายช่องที่14 12ลงไปสาย2ช่องที่15 12สาย3ช่องที่14 12สาย4ก็จะเป็น14แล้วลงไปสาย3ช่องที่14 12สาย4ก็เป็น14 12แล้วก็สาย5ก็จะเป็น14เหมือนกัน12จากนั้นก็จะไล่ลงไปเป็น14สาย4นะครับสาย4ดิ14 12เป็นสาย5ก็เป็น14 12มาช่องที่10แล้วจากนั้นก็จะเป็นสาย6ช่องที่10มา12จะไล่ขึ้นมาทีละ3เส้น แต่แล้วก็เป็นสาย2สาย2 3 4แล้วก็เป็นสาย3สาย4สาย5จากนั้นก็จะเป็นสาย4กับสาย5ครับตรงนี้ ลืมนะครับตรงนี้17 15สาย1สาย2ก็17 15ตอนแรกมัน12แต่แล้วก็เป็นไล่ pentatonic สาย1ที่15 15 12สาย2เหมือนกัน15 12สาย3ก็จะเป็น14 12จากนั้นก็เป็นสายชุดสาย2 3 4สาย2ก็15 12สาย3 14 12สาย4ก็14 12พอสาย3ก็จะเป็น14 12สาย4ก็14 12สาย5ก็14 12จากนั้นก็เป็นสาย4ก็จะเหมือนกัน14 12สาย5ก็14 12มาช่องที่10หมดละแล้วก็ขึ้นมาสาย6ช่องที่10 12